มาบ้าง
ว้าวดูสิอลังการงานสร้างมาก
เออดี
โอ้โอ้เจ้าแม่กวนอิมไม่ได้พบกันนานเลย โอ้ นั่ง
เอ๊ะ คนบ้านไหนเนี่ย
บังนิดเลย
ไร้มารยาท
น้องเล็กเก็บอาการหน่อยได้ไหม
ใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช้ไม่ได้
ทำเข้า
นี่นี่
มีอะไร
เจ้าบังข้าอยู่
อืมใช่ใช่
เออ ก็ช่วยไม่ได้นี่ตรงนี้ที่นั่งของข้า
นี่เจ้านั่นมันทรงผมบ้าอะไรกัน
เออ คนเฉยๆแบบเจ้าจะไปรู้อะไรทรงนี้เนี่ยคือทรงที่กำลังฮิตตอนนี้เลยโอ้เง่าจริง
แบบนี้น่ะเหรอนิยมนี่เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นขุนพลเทียนเผิงหรือไงอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องสนใจไอ้พวกนี้เนี่ยแค่อยากเรียกร้องความสนใจก็แค่นั้น
เรียกร้องความสนใจนี่เจ้าว่าใครเจ้าว่า
ทำอะไรเนี่ยนี่เจ้าทำอะไรเนี่ย
แล้ว
สนใจเลยน้องเล็กน่ะพอได้แล้วยอมยอมนางไปซะ
โอ้ย
เหตุผล
ข้าไม่อยากเถียงด้วยแล้ว เอาลงให้ก็ได้
ดูสิใกล้จะเริ่มแล้วอะ ดูสิดูสิ
ว้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
สวยงามมากเลย
ขอต้อนรับทุกท่านที่มาเยือนคณะแสดงตำหนักพระจันทร์เพื่อชมการแสดงของเหล่าเทพธิดา วันนี้เป็นวันดี
เออเออดี
นี่ฝนตกซะแล้วเปียกแล้ว
เฮ้ยฝนมันตกลงมาซะได้ ต้องล้อกันเล่นแน่
ๆเทพยีซือมัวทำอะไรอยู่นะทำไมฝนต้องมาตกตอนนี้ด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพดานของที่นี่เป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติ
อ๋อเป็นไฮดรอลิกว่าอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหไฮเทคโนโลยี
โอ้ไฮเทคสุดๆอ่ะ
สุดยอดเลย ขนาดปิดเพดานแล้วก็ยังสวยอ่ะ
เออ เออใช่เลย เอาถือหน่อยจะดู
เจ้าแห่งสวรรค์ขอขัดจังหวะแป๊บเดียวนะพอดีว่ามีพัสดุด่วนส่งมา
จะบังทำไมเนี่ย
โอ้ย โรดาน่า
เออ
อ่ะคุยอะไรกันไปซะละ
จะไปไหนเนี่ย
จะไปตั้งนาน
ดูต่อดีกว่าไม่สนใจแล้ว
อ๋อหวัดดี ของข้างั้นเหรอ
ส่งพัสดุครับ
อ๋ออ๋อ
ไม่มีปลายทาง
ขอบคุณ
เกิดคดีฆาตกรรมที่เมืองชาหูของโลกมนุษย์บ่อย สามเกลอจงขุยควรไปปราบมารซะ
ได้ได้ขอบคุณท่านมากนะ
ข้าต้องไปส่งบัตรเชิญกินเลี้ยงให้ราชามังกร เจ้าแม่ซีวังหมู่เป็นคนเลี้ยง เอ็กเซียนฮ่องเต้ก็ลงไปท่องโลกมนุษย์ ข้าไม่มีเวลาคุยกับท่านนานหรอก
มีแค่เราที่ทำงานกันสินะ
อืมรีบเอามารีบเอามา
อะไร
กว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ได้ข้าลำบากแทบแย่นะ
เอ้ยข้าไม่มีทิปให้ท่านหรอก ท่านก็รู้ว่าเราต่างเงินเดือนน้อย แต่ถ้าไม่ว่าอะไรชุดข้าพอทำเงินได้นะ เอาไปจำนำดูได้ไหม ว่าไง
ครั้งหน้าให้ทิปด้วยล่ะ
อ๋อถ้างั้นครั้งหน้าแล้วกันนะ
ห้ามลืมล่ะ
ยกหน้าสิ
ไปละไปละ
สิ่งจริงๆนะปล่อยควันดำมาอีกโอ้ข้างหน้าอาจจะมีด่านระวังควันดำเจ้าด้วยล่ะ
นายท่าน เหมือนกับหลายคดีก่อน ผู้ร้ายไม่ใช่มนุษย์ เป็นฝีมือปีศาจแน่
เจ้าว่าปีศาจงั้นเหรอ งั้นก็ปราบมันซะ เราจะต้องทำให้ชาวเมืองชาโฮ อยู่อย่างสงบสุขไร้กังวล ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นฝีมือผู้ใด เราก็จะจัดการมันให้ได้
ใต้เท้าช่างปราดเปรื่อง
โอ้ยกำลังเพลินเลยอ่ะมีเรื่องอะไรอีกเนี่ยฮะพวกท่านจะไปไหนกันเนี่ยข้าเฝ้ารอมาสองปี เพื่อชมไส้หลานฟางแสดง แล้วจะมีอะไรสำคัญไปกว่าเรื่องนี้อีกล่ะฮะ
มีงานด่วนเข้ามานะสิ
เอองานด่วนอะไรอ่ะ
มีปีศาจอาละวาดในเมืองชาหูนะ
เอ้ยโถ่เอ้ยพี่ใหญ่ พวกเราทำอย่างอื่นนอกจากปราบปีศาจบ้างได้ไหมนี่เราจะว่างกันไม่ได้เลยใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งหัวหน้าเราคือใคร ก็เจ้าแม่กวนอิมไง ถ้านางไม่สั่งเราก็ทำอะไรไม่ได้นะพี่รอง
เฮ้ยนี่ก็เป็นคำสั่งของหัวหน้าเราโดยตรง
ที่พวกเจ้าพูดมันก็ไม่ผิดข้าเข้าใจความรู้สึกพวกเจ้าดี การแสดงของไส้หลานฟัง เราค่อยมาดูคราวหน้ากันแล้วกันนะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ทิ้งหน้าที่ไม่ได้ ขอถามหน่อยคำขวัญเราพวกเจ้ายังจำได้ไหม
พี่ใหญ่ต่อยข้าลืมชื่อแซ่ก็ไม่มีวันลืมคำขวัญของเรา นั่นก็คือปราบปีศาจตามหน้าที่
เวลานั้นเท่ากับชีวิต
ไม่ว่ามีปีศาจที่ใด จะมีสามเกลอจงขุยที่นั่น
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันได้เลย
ดีเลยพี่ใหญ่
ใช่
ไปกันได้แล้ว
ลุย แต่เดี๋ยวก่อน ฝากบอกไส้หลันฟังด้วยนะ ว่าข้าเป็นแฟนคลับตัวยงของนางเลยแต่พอดีวันนี้ข้ามีภารกิจ
โอ้เอ้ยน้องเล็กมานี่ก่อนนะ
อย่าลืมฝากบอกด้วยนะ